สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องน้องหนึ่งฟอร์ดนะคะ วันนี้หนึ่งมีรีวิวรถนะคะ เป็นเจ้า Ranger Wildtrak 4x2 นะคะ สีส้มนะคะ ถ้าเป็น Wildtrak สีส้มนะคะ คันนี้ราคาจำหน่ายของเขาจะอยู่ที่ 142,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูชุดแต่งกันเนาะว่าคันนี้หนึ่งแต่งอะไรให้กับลูกค้าไปบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะที่ด้านหน้าเนาะ ด้านหน้าคันนี้นะคะที่หนึ่งแต่งเพิ่มเติมให้ลูกค้านะคะ เป็นชุด F150 Spider นะคะ มาพร้อมกับกันชนหน้าแบบนี้นะคะ สำหรับ Wildtrak นะคะของเราด้านหน้านะคะจะมีเซ็นเซอร์ให้ลูกค้านะคะ ทั้งหมด 4 จุดนะคะ มีด้านข้างตรงนี้ด้วย 1 อันนะคะ เดิมทีเซ็นเซอร์ข้างๆจะมาเป็นสีส้มนะคะ อันนี้หนึ่งเก็บสีให้ลูกค้านะคะ แบบเนียนแบบนี้เลยนะคะ ให้เข้ากับกันชนหน้าที่เราเปลี่ยนเนาะเป็นชุด F150 Spider เนาะ มาพร้อมกับไฟตัว C วิ่งกลางวันแบบนี้นะคะ กระจังนะคะ ชุด F150 Spider มันจะเป็นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เราทำสีเพิ่มเติมนะคะ เป็นสีส้มเข้ากับตัวรถนะคะ สวยงามมากๆเลย แล้วก็ตัวไฟนะคะ เราติดเพิ่มเติมให้ลูกค้าทั้ง 3 จุดเลยนะคะ เป็นไฟ Daylight เนาะสีขาว ถัดมานะคะเป็นสกู๊ปนะคะ ตัวนี้1ติดเพิ่มเติมให้ลูกค้าเป็นทรงฟิตนะคะ สีดำด้านเข้ากับ ตัดกับสีส้มนะคะ เข้ากับสีตัวรถเนาะตัวนี้สกู๊ปเป็นรูปม้านะคะ สีส้มเข้ากับตัวรถแบบนี้เลยนะคะ สวยทำให้ข้างหน้าดุดันนะคะ ตัวรถดูใหญ่ บึกบึนนะคะนี่ ถัดมาด้านข้างนะคะของชุด F150 Spider นะคะ จะมาเป็นซุ้มล้อ 6 นิ้วนะคะ เดิมทีจะไม่มีหมุดนะคะ อันนี้ลูกค้าสั่งเป็นแบบมีหมุดนะคะ เราก็ทำให้ลูกค้าเพิ่มเติมได้เป็นหมุดหลอกนะคะ นี่เจาะเพิ่มเข้าไปยิงซิลิโคนหนาแน่นนะคะ ไม่มีหลุดแน่นอน ตัวแม็กนะคะ ตัวนี้เป็นลายฮอตฮิตนะคะ ขอบ 18 นะคะอันนี้ มาพร้อมกับยางแฮนคุก AT2 นะคะ นี่ดูดุไปเลยนะคะคันนี้ ด้านข้างนะคะ เราติดครอบกระจกครอบโลโก้ให้ลูกค้าเพิ่มนะคะ กันเนาะเผื่อสีถลอก กันสาดติดให้ลูกค้าเพิ่มเติมนะคะตัวนี้หนึ่งติดเป็นฟิล์ม ของลามิน่านะคะเซรามิกให้ลูกค้าขนาด60รอบคันนะคะ ราวหลังคาของ Wildtrak นะคะ เขาจะใช้งานได้จริงนะคะมาจากโรงงานเลยนะคะสามารถโหนได้เลยนะคะอันนี้ ผูกของรัดของลง ขึ้นไปฝั่งนู้นได้เลยนะคะถ้าเป็นรุ่น XLT มันจะใช้งานไม่ได้จริงนะคะมันแค่เป็นตกแต่งเพิ่มเติมเนาะแต่ถ้า Wildtrak ตัวนี้สามารถใช้งานจริงได้เลยค่ะ roll bar อันนี้มาจากโรงงานนะคะ สวยดุดันมากๆเลยมีไฟถอยให้ในตัวบาร์ในตัว roll bar เลยนี่ ด้านหลังเราก็ ครอบไฟท้ายให้ลูกค้าเพิ่มเติมนะคะ กันชนท้ายเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะมีเซ็นเซอร์4จุด ของตัว Wildtrak นะคะ จะมีกล้องหลังให้แล้วนะคะมากับตัวโลโก้เป็นกล้องฝังโลโก้ไปตรงนี้ เนี่ยค่ะ จะเข้ากับตัวจอ8นิ้ว ด้านในรถเลยนะคะ เพิ่มเติมก็เป็น ข้อมือจับปลายดาบ สวยๆแบบนี้ไปเลยนะคะ เดี๋ยวหนึ่งพาวนรอบๆรถให้ดูนะ โหเรียบหรูดูดีมาก รถคันนี้เตรียมส่งมอบให้ลูกค้านะคะ พี่เวท เป็น รับข้าราชการนะคะสำหรับลูกค้าที่รับข้าราชการนะคะหนึ่งมีแคมเปญพิเศษพิเศษส่วนลดพิเศษพิเศษจากบุคคลธรรมดานะคะ ลูกค้าสามารถทักมาคุยกับหนึ่งได้เลยนะคะ ในเรื่องชุดแต่งเรื่องส่วนลดนะคะหนึ่งทำได้ทุกแบบเลยนะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะก็โทรมาคุยกับหนึ่งได้เลยนะคะที่เบอร์ 0964194339 นะคะหรือว่าจะ แอดไลน์ ID หรือว่า QR code ที่หนึ่งทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวหนึ่งทิ้งไว้ให้นะคะตรงนี้ QR code ส่วนตัวของหนึ่งถ้าลูกค้าท่านใดสนใจทักมาหา ส่วนลดจัดหนักจัดเต็มแน่นอนค่ะชุดแต่งทำให้ได้ทุกแบบนะคะขอแค่ลูกค้าบอกเนาะ มีอะไรทักมาคุยได้เลยนะคะงบน้อยหนึ่งก็ สามารถออกรถกันหนึ่งได้นะคะเรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงที่นะคะ แล้วก็ ตัวนี้นะคะ แคมเปญพิเศษชุดแต่งฟรีๆเนาะเราจัดให้เต็มไปเลยนะคะสำหรับวันนี้หนึ่งขอจบการรีวิวรถไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่องหนึ่งด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ